คำว่าวินัยนะครับคำว่าวินัยนะครับ เป็นคำที่พูดง่ายๆนะครับ เป็นคำพูดง่ายๆนะครับ แต่ทำยากนะครับทำยาก สำหรับ คนที่ไม่เคยนะครับ ไม่เคยศึกษา ไม่เคย ลงลึกในรายละเอียดของคำว่าวินัยนะครับ คำว่าวินัยนั้นเราได้ฟังมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะครับ โดยเฉพาะในยุคเมื่อ 10-20 ปีก่อนก็จะเป็นในเรื่องของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาให้มาตรฐานว่าคนญี่ปุ่นนั้นมีวินัยสูง มีระเบียบวินัยสูง เช่น ความขยันนะครับ การรู้จักคอย การเรียงคิว คอยซื้อของคอย อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเรียงลำดับเรียงคิว ไปนะครับ ใครมาก่อนก็อยู่ด้านหน้า ใครมาที่หลังก็ต่อต่อคิว อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราเห็น ในส่วนของคำว่าวินัยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คำว่าวินัยเนี่ยจึงมีหลายสิ่งหลายประการนะครับ หลายหลายองค์ประกอบนะครับในส่วนของคำว่าวินัยนะครับ แม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ใช้ชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราก็ฝึกนะครับ ฝึกคำว่าวินัยครับตั้งแต่ตื่นนอนว่าตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะครับทำภารกิจส่วนตัวนะครับ หรือว่าจะนั่งสมาธิสัก5นาที10 นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็มา ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกาย นะครับ จะไม่ต้องหนักครับเบาๆนะครับเบาๆนะครับออกกำลังกายเบาๆ เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยมีพลังในส่วนของการไปทำงาน นะครับ ไปทำงานจะได้มี ความ มี active มี alert ในร่างกายเราจะ alert ตลอดนะครับทำให้เรานั้นมีชีวิตชีวาในการทำงาน ดังนั้นหากเราเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนฝึกวินัยนะครับ ฝึกวินัยไปเรื่อยๆนะครับ กำหนดเป้าหมายกำหนดขอบเขตนะครับของการทำงานในแต่ละวันกำหนดไทม์ไลน์นะครับระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ routine งานจรแรงต่างเราทำนะครับ เราก็จะมีความสุข เราก็จะไม่ดินพอกหางหมูนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่าวินัยจึงสำคัญนะครับ ลองศึกษาดีๆนะครับคำว่าวินัย ด้วยความปรารถนาดีจากเพจกฎหมายฮาเฮพันตำรวจโทแดนใจหาญครับ